สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หมีซีจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูผัดกะเพราถั่วแขกครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบถั่วค้าง เลยเปลี่ยนมาใส่ถั่วแขกแทน เพราะว่ากลิ่นไม่แรงเท่าถั่วค้างครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เทน้ำมันใส่กระทะครับ แล้วเราก็คั่วน้ำมันไปรอบๆกระทะแบบนี้เลยนะครับ จะบอกว่าหมีซีชอบใช้กระทะเหล็กมากๆเลย เพราะว่าเวลาคนแล้วมันมันมากเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปครับ นี่ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้พริกกับกระเทียมเนี่ยหอมฟุ้งไปเลยครับ จะบอกว่าขั้นตอนนี้นะครับจามหนักมากครับทุกคน ตอนนี้พริกกระเทียมของเราก็เริ่มใช้ได้แล้ว เราก็ใส่เนื้อไก่บดของเราลงไปครับ เป็นเนื้อไก่บดที่เราปรุงรสไว้แล้วนะครับ อันนี้ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่บดของเราเนี่ยจะสุกนะครับ เนื้อไก่ของเราเนี่ยจะถูกปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำมันหอยครับ แล้วก็น้ำตาลทรายไว้เล็กน้อยนะครับ ทำไมถึงต้องปรุงรสไว้ก่อน จะบอกว่าไก่ของหมีซีที่ซื้อมาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีกลิ่นคาวครับ หมีซีก็เลยทำการหมักเพื่อให้กลิ่นคาวนั้นหมดไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ถั่วแขกของเราลงไปเลย ถั่วแขกเรานะครับ ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าไปกับไก่ครับ นี่ตอนนี้เริ่มมีความหอม ของเนื้อไก่พริกกระเทียมนะครับ ขึ้นมาแบบเตะจมูกเลยตอนนี้ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่ใบกระเพราลงไปครับ แล้วเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ที่จะพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ เมื่อใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยครับทุกคน จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้หมักไก่สับไว้ใช่ไหมครับ หรือไก่บดเนี่ยก็ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะทุกคน นี่หน้าตาน่ากินมากๆครับ กินได้ทั้งบ้านเลยครับ รับรองว่าอร่อยแซ่บแน่นอน สำหรับใครที่ไม่ชอบกะเพราใส่ถั่วค้างนะครับ ลองใส่ถั่วแขกดู รับรองว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกะเพราใส่ถั่วนะ แต่ว่าหมีซีแต่ชอบกะเพราใส่ถั่ว จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์นะ ถั่วก็มีประโยชน์นะ เพื่อนๆก็ลองทำตามหมีซีดูแล้วกันนะครับ ทำตามแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Bearzeed Cafe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้หมีซีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ